นี้เสนอตอนคาพีบาร่า สวัสดี เราชื่อกาใหญ่
สวัสดี เราชื่อกากาง
นายมาจากไหน
มาจากถุง
อะไรนะ อยู่ในถุงเหรอ
ใช่
เราเกิดมาไม่เคยอยู่ในถุงเลย เราเกิดมาในป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ แล้วอะไรอยู่บนหัวนาย
ส้ม
นายไปนั่งใต้ต้นไม้เหรอ ทำไมมีส้มอยู่บนหัว
ใช่ ใช่
ของเราอ่ะมีแอปเปิลตกใส่หัว เราก็คิดออกว่ามันเป็นกฎของแรงดึงดูดแหละ เราเก่งไหมล่ะ
เก่ง
แต่ฉันว่าที่ที่นายอยู่น่าจะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ใช่
นายเป็นคนกินเยอะใช่ไหม
ใช่
ดูหุ่นสิ นี่คือหุ่นของฉัน และนี่คือหุ่นของ โอ้โห เบลอเบล่า โอ้ย อ้วนตุตะ โอ้ย เบลอ นายชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกิน
โอ้ยอย่าจูบจี้ อย่าจูบจี้ โอ้ยเขิน